สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้อ่ะทำไมมันนิ่งจังล่ะ <laughs> สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นส่อง patch ใหม่นะครับเป็น patch ผู้ส่งสารแห่งสายฟ้า และก็มีตัวละครที่เราข้ามไปเพราะมันเป็นตัวละครที่มันเข้ามาทีหลังตอนนั้นดูใน patch log แล้วไม่เห็นนะฮะไปดูผู้ส่งสารแห่งสายฟ้าวันคิลี่โลกิและ thor ดูใครก่อนดีชอบทั้งสามตัวเลย วันคิลี่ก่อนเลยแล้วกันครับ วันคิลี่นี่เจ๋งมาก โอ้โหสำหรับดีไซน์ครับสิบเต็มสิบครับทุกคน ชุดเออ ดูเท่มากดูเจิดจ้ามาก skill หนึ่งฮะ โอ้โห เหมือนเดิมป่าวะ <laughs> มันคุ้นๆไงไม่รู้ เจ็ดเต็มสิบครับผมดาบดาบยาวมากรัศมีกว้างเท่ดี skill สองครับ โอ้โห เฮ้ย เอาหอกมามุ่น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 นะ อือหือ หมุนเต็มสิบนะฮะ skill สามล่ะ เป็นยังไงบ้างหากป้องกันการโจมตีศัตรูจะโต้กลับ โอเค จะโต้โต้กลับด้วยท่านี้เลยไหม ดูสิ โอ้โห สิบเต็มสิบครับ skill สี่ครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห มันโอ้มันทะลุไปถึงตรงนู้น สิบสิบคุณดูเนี่ยโอ้โหหอกมันทะลุไปถึงตรงนู้นหอกวันคิรีหนึ่ง skill ห้าครับ อ๋อนี่เหมือนเดิมบ่ โอเคครับสี่เต็มสิบครับให้ตามจำนวนม้าเมื่อกี้เอาเอายังอีกยังอีก อ่ะกูสิบก็ได้ถ้าเกิดมึงฟิตขนาดนั้นน่ะโอ้มันมันฟิตจริงเว้ย โอ้โห มันนั่นนั่นดูเรายังลงไปทำอย่างอื่นต่อได้นะมันยังซัดคลื่นไม่เลิกนะมันยังมีตามมานะยังแถมอีกอยู่นานอีกแม่เจ้าวันคิลี่มัน โอ้มันตื้อจริงวะสิบสิบไปครับโอ้ทั้งนั้น skill หกครับผมเป็นไงมั่ง อ๋อรวมพลังแอสแอสการ์ด โอ้โหฟันจนเป็นสีสะพานสีลุงใบฟลอตแม่เจ้าแล้วติดเป็นคัตตี โอ้ซื้อเต็มสิบแต่ไม่ลดนะฮะ โอ้โห ไอ้บ้าแค่ยูนิฟอร์มแรกก็ อือหือแล้วเลย ไปดูตัวละครใหม่ก่อนนะ No ชีวประวัติเจ้าแห่งห้วงลึกอย่าง No นั้นเขามีตัวตนมาตั้งแต่สมัยก่อนที่จักรวาลจะระเบิด เขาเคยหลับไหลอยู่ในห้วงลึกที่ไร้จุดสิ้นสุดแต่แล้วเขาร่วมมือกับกองทหารซิมไบโอตช่วยกันทำลายกาแล็กซี่ทั้งหมดให้ย่อยยับและทำลายล้างทุกจักรวาล เจ้าแห่งความมืดผู้ถูกกักขังเอาไว้ตลอดกาลนั้นณบัดนี้เขาได้เริ่มบุกรุกเข้ามาในโลกเพื่อที่จะเป็นผู้พิชิตจักรวาลเพราะว่าโลกนั้นมียอดฝีมือที่แข็งแกร่งสุมหัวกันอยู่ที่นั่นที่เดียว <laughs> ไม่ใช่ มาดู No ชวาสเนเกอร์โอ้โหสำหรับดีไซน์และการเปิดตัวมาสิบเต็มสิบครับผม skill หนึ่ง โอ้โห สิบเต็มสิบครับผม คุณดูแค่วิ่งแล้วมีรอยเท้าแห่งความชัวร์ลายแห่งความห้วงลึกทิ้งไว้มันก็เท่พอแล้วนี่ดู skill หนึ่ง โอ้โหสิบเต็มสิบ skill สองครับ โอ้โหโอ้โหยังมีดึงเข้ามา แล้วเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้ด้วย ดูนะฮะ อ่ะอ้าวเคลื่อนไหวไม่ได้ <laughs> เคลื่อนไหวปุ๊บหายเหรอ บ้าเอ้ย อันเนี้ยระหว่างนี้เคลื่อนได้อ๋อต้องรอให้มันขยุกขยุยก่อนเต็มสิบ นี่ skill สองไหนลองกดแช่ อืมโอ้ โหเดียว one hour later โอ้โหบ้าไปแล้วเอาเฮ้ยมันจะหยุดเมื่อไหร่อ่ะไม่หยุดยังไงก็ไม่ หายเลย โอ้โห skill สามครับ โอ้โหแม่เจ้าโว้ยทุกคนทุกท่าน คุณคนที่ไหนจังหวัดอะไร โอ้โห I can do this all day สิบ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 โอเค skill สี่ครับ โอ้ย กระตุกเลย โอ้โห ค้างอันอันนี้ไม่ใช่ค้างคาวเวตาลด้วยเป็นค้างคาวเวนอม สิบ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  skill ห้าครับ โอ้ยดาบเสียบท้องตัวเอง เฮ้ย เกมอะไรเนี่ยอันนี้เกมอันนี้อันนี้โปรโมทเกมออกใหม่อะฮะ ใช่ไหมเออโปรโมทเกมออกใหม่แหละดูนะ สิบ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  โอ้ดูไม่เด็ก โอ้ แม่เจ้ากูไปอยู่ไหนมา ดู skill หกครับ โอ้โห อะไรวะนะ โอ้โห That's spring Symbiote แล้วทำไมมันมา patch นี้วะ Symbiote ผมไม่เข้าใจหรือว่าตัวละครมันเข้ามาใน patch thor แต่มันเป็นบอสให้เราปราบในตั้งแต่ patch นั้นปะ แม่เจ้า โคตร สิบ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  ใช่ไหมบอสมาพร้อมเวนอมนะแต่ว่าตัวมันตัวมันมาตัวตัวตัวมันมาให้เราได้ใน patch patch thor นะแถมคุณมีเงินคุณก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับคุณจะต้องเข้าไปเล่นบอสนะเก็บชิ้นส่วนอ๋อแล้ว patch นี้ thor เป็นคนสู้กับโนพอดีโอ้โหสู้ๆเลยครับ thor ต่อไปเราไปดู thor กันเลยครับแทบลมจะใส่อะเมื่อกี้แบบแทบแทบเป็นลมอะทุกคน ผม โอ้โหยูนิฟอร์มนี้สิบเต็มสิบไปเลยครับ thor เห็นดีไซน์เนี่ยคุณดูไอ้ลวดลายแบบอวกาศที่อยู่ในตัวนะที่มันไหลๆอะอย่างเงี้ยและสีแม่งมีการไล่โทนสีด้วยเขาทำมาขยันมากอะคุณ เออว่านี้ลง detail ดีแล้วนะอันนี้ลง detail ดีแล้วนะเนี่ย วันนี้แม่งมาแบบ นี่ถ้าลดราคาในซื้อไปแล้วนะเนี่ย โอ้โห เย่อา มาครับผู้ส่งสารให้กาแล็กตัสหนึ่งสองซ้ำ โอเคครับผมห้าเต็มสิบครับผม โอ้โหบินโอเคครับห้าเต็มสิบครับผมโอเค skill สามครับ อ๋อชาร์จแล้วก็ ชาร์จห้าเต็มสิบครับผมชาร์จไอชุดลายอักษร rune เป็นไงมั่งแรงขึ้นไม่นี่ โอเคไหน skill สองชาร์จไหม ไม่ได้ชาร์จเว้ยโอเค skill สี่เป็นไงครับ อืมห้าเต็มสิบครับผมไหนแล้วลองกดค้าง ห้าเต็มสิบครับผม skill ห้าครับผม โอ้ยสายฟ้าเยอะดีโหใช้หลากมากมากประโยชน์เลยโหมันกระจุยกระจายมากอ่ะเป็นไง แรงอือสุดยอดอ่ะห้าเต็มสิบครับผมโอเคดู skill หกครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ห้าเต็มสิบครับผมไป เปลี่ยนฮีโร่ย้อนกลับไปรำลึก skill thor กันดูนิดหนึ่งสิดูหน่อยนะ หนึ่งสองสามดูดิใช่ป่ะเออเนี่ย เออเนี่ยเอออันนั้นคือฉากในหนังเลยแบบว้าวเลยผมอะ แต่อันใหม่สายฟ้าอลังการมากนะอันนี้ก็อยากจะได้เหมือนกันครับซื้อแน่นอนแต่ว่ารอลดราคากันและสุดท้ายนะฮะของของ patch ผู้ส่งสารแห่งสายฟ้าดูกันเลยครับโลกินะครับผมเจ้าหน้าที่แอสการ์ดนะครับ Agent of Asgard สำหรับดีไซน์ครับเอาไปเลยห้าเต็มสิบครับผมแต่ว่ามีดีอะไรเราต้องไปดูกันคือให้ห้าเพราะไม่เหมือนทอมฮิดเดิลสตันใช่ไหม เออ มีดาบด้วยนะ skill หนึ่งครับ เฮ้ย มีฟันพร้อมร่างแยกมีน้ำแข็งด้วย เฮ้ย เจ็ดเต็มสิบครับโอ้โห skill สองครับ อ้าว เห็นกระโดดยึกยักนะมันยิงแสงหรอกเหรอ ขยับได้ไหมไม่ได้ด้วย ห้าเต็มสิบครับผม skill สามครับ โอ้ มันติด buff อะไรวะน่ะ ไร้พลังลบ buff สั่งใช้ของเป้าหมายอ๋อ โอ้โหชอบตรงยืนเหยียบดาบเนี่ยนะฮะเจ็ดเต็มสิบครับผม นี่มันเป็นดาบดาบ นี่มันเป็นดาบที่ปล่อยแสงปิ้วปิ้วได้เนี่ย skill สี่ดิ เฮ้ย โอ้ใช้ได้เลย โอ้โหร่างแยก เอ้ยอันนี้โอ้โห วิชานี้วิชาแยกเงาพันร่าง อันนี้สิบเต็มสิบเลยชอบเลยฮะแยกเงาพันร่าง skill ห้าครับ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห หมอนี่ว่าแล้วเชียวมันเป็น เจ้านี่เป็นนินจาอย่างนั้น <laughs> เจ้านี่เป็นนินจาแห่งโคโนฮะอย่างนั้นเหรอ มีประสานอินด้วย สิบเต็มสิบครับอันนี้ดู ตุ่ม โอ้โห skill หกครับ โอ้โหนั่งบนบัลลังก์ เฮ้ยโอ้โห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 เอา แม่ แม่สุดยอด สิบเต็มสิบเลยจริงๆกำลังจะบอกว่าให้เก้าดีกว่าเพราะอย่างน้อยน่าจะแปลงร่างเป็นตัว cel shade ด้วย <laughs> หูยเท่สุดๆเจ้า ซื้อเต็มสิบแต่ไม่ลดนะครับ โอ้เมื่อกี้ขนลุกเลยอ่ะมีการเดินเป็นโลกิไปด้วยมีเดินเป็นเลดี้โลกิไปด้วยมีเดินโอ้ต่อไปครับใน patch นี้มี Carnage Absolute Carnage นะครับ ซื้อเต็มสิบนะฮะแต่ว่ามันไม่ลดราคาเฉยสำหรับความโหดนี่ผมชอบ Carnage ดีไซน์อันเดิมมากกว่านะ แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่เลวเลยทีเดียว Nevermore เลยดู โอ้โหมีปีกค้างคาวด้วยนี่เรายังไม่เคยส่อง Carnage จริงๆเหรอ ผมคุ้นจัง อือ อุ้ย ทุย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 นี่แปดเต็มสิบเลยครับ skill สองครับ ฮะ มีหนามขึ้นมาแค่นี้เองเหรอ โอเค ห้าเต็มสิบครับ skill สามครับ อือ โอ้โห โอ้โหสิบเต็มสิบครับอันนี้ อือ อืม สำหรับพวกตัวเวนอมนี่เราดูไปแล้วนะครับใน patch Symbiote ครับไปย้อนดูได้เลยจ้าแต่ว่าตอนนั้นมัน Carnage ยังไม่มานี่ใช่ไหม skill สี่ครับ โอ้โหทะเลแดง โอ้โห สิบเต็มสิบครับหนักและแน่นและ heal ด้วยละ skill ห้าครับ มีปีกโอเคครับห้าเต็มสิบครับผม skill หกครับผมดูสิ อืม โอ้โหนารูโตะมา โอ้ โอ้โห โอ้ยเกินสิบไปนานแล้วลูกถ้าอย่างเงี้ยโอ้โห ซื้อเต็มสิบนะครับ โคตรเท่แล้วอีกตัวหนึ่งฮะอันนี้ตกหล่นไปจาก patch Hulk ฮะอันนี้ก็คือ Red Hulk Thunderbolt นะครับ สำหรับดีไซน์นะครับ แปดเต็มสิบนะครับผมเฮ้ยลิ้นยาวขนาดนั้นสิบเต็มสิบครับผม ดูดีกว่า Red Hulk ไงเพราะนี่เป็นเวอร์ชัน Ghost Rider skill หนึ่งฮะ โอเคห้าเต็มสิบครับไม่ชอบเสียงเอฟเฟกต์มันปรบมือแปะแปะ เอฟเฟกต์มันอาจจะรุนแรงอะไรต้องเป็นเสียงโซ่กลุ้งกลิ้งแล้ว เออไม่ใช่ไม่ใช่มาบีบเม็ดกระเทียมแปะแปะ skill สองฮะ โอ้โห skill ดูรุนแรงมากเลยนะแต่เสียงแปะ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 โอ้โหดูดิสิบเต็มอยู่ดีฮะรุนแรงจริง โอ้โหไฟจะนรก skill สามฮะ แปะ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  Twisted Metal โอ้โห ห้าเต็มสิบ skill สี่ครับ โอ้โห โอ้โหโอเคสิบก็สิบ โอ้โห Ghost Rider จริงๆ Ghost Rider เคลื่อนที่ได้ด้วยนะอันนี้รถนะมึง ขับเล่นอืม โอ้พอเคลื่อนที่ได้ต้องมองใหม่นะครับห้าเต็มสิบ skill สี่เมื่อกี้ใช่ไหมที่แบบรวดเร็วมาก มันเร็วและแรงมาก skill ที่ห้าครับ อืมโอ้โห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  เก้าเต็มสิบครับ โอ้โหอันนี้ Silver Surfer สีดำนี่คือยังไม่ได้ส่องเหรอมันตามมาทีหลังชาวบ้านอีกแล้วเหรออันเนี้ย อ๋อตอนนั้นที่เรายังไม่ได้ซื้อเพราะมันยังไม่ขายรีบส่องไปก็ไม่ได้ด้วยตอนนั้นส่องช้าไปก็ลืม <laughs> เซิร์ฟเฟอร์สีดำยังไม่ได้ส่องเหรอเนี่ยร่างดำอ่ะ มันมามันแสดงว่ามันเข้ามาทีหลังเขาใช่ไหม อืมโอ้โหสำหรับดีไซน์ก็สิบเต็มสิบครับ แสงเงาสะท้อนสวย skill หนึ่งฮะ โอ้ยาวดีนะฮะโอ้โหดูนะ ขี่เซิร์ฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาบอร์ดฟาดโจโจแล้วเป็นดาบโจโอเคเจ็ดเต็มสิบครับผม skill สองฮะ อือปล่อยพลัง โอเคห้าเต็มสิบ skill สามครับ ฮะชาร์จตั้งนาน ห้าเต็มสิบ skill สี่ครับ โอ้ยเปลี่ยนเป็นของโอ้โห ห้าเต็มสิบ ดูดิ skill สาม โอ้โห skill counter อือเปลี่ยนใหม่ครับสิบเต็มสิบครับมันฮาคิราชัน โอ้โห อันนี้ถ้าถ้าไม่อะไรมันจะมาทำแค่นี้แต่พอเคาน์เตอร์ปุ๊บ นี่มันฮาคิราชัน สุดยอดและนี่เคาน์เตอร์ไหม ไม่นะ skill สี่ครับ อันนี้ดูไปแล้วนี่เนาะ เออแปดเต็มสิบแล้วกันแต่สามนี่คือสิบเลยนะ skill ห้าครับ โอ้ จะหา หมดแล้วเลย ห้าเต็มสิบ skill หกครับ โอ้โหมันปล่อยออกไปสู่ห้วงอวกาศแล้วชาร์จปล่อยโอ้โหดาวตกดาวดาวตก <laughs> สิบเต็มสิบ โอ้โหทิ้งดอกสุดท้ายแม่ ครับผมสำหรับ patch นี้นะครับผู้ส่งสารแห่งสายฟ้านะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากไว้เจอกันใหม่ใน patch หน้า patch นี้แม่งดูฮะเทพเจ้าทำยูให้ได้ครบเทพเจ้าสามตัวได้ทองหนึ่งล้านครับผมสุดยอดไปเลย ลง co-op play ทีเดียวแม่งได้เกินนั้นแล้ว บ้าบอที่สุด